ก็ say hi ทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม deathball นะครับนะ มีใครเล่นกันบ้างนะ map นี้นะ หรือว่าไปเล่นเบสบอลกันหมดแล้ว วันนี้ผมก็มี challenge นะ คือแบบว่าคิดไว้แล้วแหละว่าอยากจะทำมาตั้งนานนะ แต่ว่าไม่ได้ทำเลยนะ ก็คือการเอาเจ้าตัว gemtoki นะครับนะ เจ้าหมอนี่นะ ที่มีแต่ skill เก็บเพชรอะแม่งเดินเก็บเพชรโง่ๆเลยนะครับนะ เข้ามาเล่นในเซิร์ฟโปรนี่ มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย อือหือ <laughs> โอ้โห <laughs> บอกเลยว่าลางไม่ดีซะแล้วนะครับนะ มาโอเคเฮ้ยไหนๆจะเริ่มแล้ว เราจะเอาทั้งทีเราเอาให้สุดอยู่แล้วนะครับนะกูมานี่เลย <laughs> double gem ไป มาฮะมาฮะ gemtoki gemtoki ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยบอลมาบอลมาเอ้ยพวกนายฉันไม่ยุ่งกับพวกนายเพื่อนโอ้โห <laughs> ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โห ฉันแค่มาเก็บตังค์เฉยๆนะ เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิฉันแค่มาเก็บตังค์เพื่อน เงิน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 บานเงินบาน พื้โอ้โห 2,000 เหนาะเหนาะฮะ ใจเย็นใจเย็นนี่โอ้โหเรานั่งเป็นเอาแปะเลยกู นี่ พวกนายตีกันไปตีกันเหล่าปีศาจนะ <laughs> ปีศาจร้าย วิ่ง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 ไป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 เฮ้ยเฮ้ยบอลมาบอลมาเอ้ยยังไงยังไงวิ่งเลยฮะวิ่งเลย ไปชืบ มา เก็บไปสบายสบายครับ โอ้โห ซอยยิกจริงๆฮะพวกนี้ มาแล้วมาแล้วโอ้โหถึงกับปัดผมนี่นะโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหไม่โต้ดิไม่โต้ไม่เอา ไม่ไหวไม่ไหว 4,000แล้วกู double เลย มา เฮ้ยโอเค8,000 8,000เฮ้ย <laughs> เฮ้ยยังไงยังไงยังไงสาวน้อยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ3คนสุดท้ายโอ้โหแม่งเดินกันมาเพียบเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเฮ้ย ใจเย็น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 เบาดิเบาดิเบาดิ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โห
3 hours later.
โอ้ my god โอเคมา เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยยังไงยังไง โอ้โหมันโต้กันอีกแล้วเหรอโอ้โหพวกนี้มันขี้โต้กันจังวะเฮ้ย เอะอะโต้กันไม่หยุดเลยฮะ ใจเย็นโอ้โหมันแต่เพชรกูอยู่ในนั้นเดี๋ยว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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยไม่กดไม่ได้เฉยเลย what the fuck โอ้ใจเย็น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 โอ้โหแม่งยังไม่ทันอะไรเลยฮะกูเหลือเลือดหนึ่งเอ้ย โอ้โหกู double เลย มาเอาตังค์มา แม่งยังได้ด้วย <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใครมึงมาชาร์จใกล้ๆกูเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ชิบหาย วิ่งแล้ววิ่งแล้วลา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 มาแล้ว เก็บตังค์แพะสบาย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 เฮ้ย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 ตีกันไปตีกันไป เสร็จเสร็จเสร็จออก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  เก็บครบนะฮะ รอบหนึ่งนี้จะได้ประมาณ 2,000 นะเว้ยพี่มันหาตังค์เป็นล้านแบบง่ายๆอ่ะ นี่นั่งชมฮะนั่งชม นั่งเป็นอาแปกแล้วกูรอหลานๆตีกันหลานๆลูกๆหลานๆตีกันฮะโอเคกูวิ่ง ไปแล้ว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 โอเคเก็บครบ 4,000 ว่ะ 4,000 ปุ๊บก็ double เลย นี่โอ้ย เดี๋ยวโอ้โหเป็น 8,000 แล้วครับหาเงิน easy dude เฮ้ยโอ้โหเอาดิวะ มี 8,000 นี่ได้อยู่นะ เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไอ้หมอนี่บอลมึงกระตุกปะเนี่ยเฮ้ยถามจริง เดี๋ยว มึงโดนดิมึงซ่าเหรอ <laughs> เฮ้ยเหลือกันไม่กี่คนแล้วนะเว้ยยังไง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 เฮ้ย2 เม็ดอยู่ตรงนั้น2 เม็ดอยู่ตรงนั้นฉันมาแล้วนี่ <laughs> เอาละเว้ย 10,000 10,000 เฮ้ย ยังไงยังไงเฮ้ยจะลอยไปไหนจะลอยไปไหนเล่า ลงมาคุย ลงมาคุย ลงมาคุยกันเอ้ยเรียบร้อยโดนโยกไปทีนึงโยกไปทีเฮ้ย ไอชิบหายแล้วกูไม่ได้แคสเอา แม่งบ้าบอคอแตกจริงๆ <laughs> ประมาทไม่ได้นะครับนะในเซิร์ฟโปร เฮ้ยครั้งนี้ผมลางสังหรณ์ว่าถ้าผม double ไปแล้วอาจจะบูดว่ะ ตีไปตีไปโยกกันไปเรานั่งชมเหมือนเดิมฮะ <laughs> โอ้นั่งชมฮะนั่งชมกูโยกใส่อีกกูโยกใส่อีกที เฮียแม่งเล่นตัวนี้แม่งโคตรอึดอัดเลย <laughs> จะรวยต้องอดทนนะครับนะ แหม ใครบอกหาตังค์ยากนะครับดูผมเป็นตัวอย่างนะกูเล่นมา3 ตากูไม่ได้สักบาทนะครับนะ เดี๋ยวเฮ้ยเบาดิเบาดิ เฮ้ยมันจะเก็บทันไหมเนี่ยมันจะเก็บทันไหมเนี่ย ฮึบมาเก็บก่อน1 เม็ด2 เม็ด ที่หมายอีกเม็ดนึงอยู่นี่ โอเคครบ 4,000 เฮ้ยผมว่าเกมนี้ผมไม่ double แล้วกันนะโอ้โหแม่งจะจบว่ะมึงโดนกู มึงโดนกูยังไงยังไงยังไงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราวิ่งอีกสักรอบฮะ วิ่งอีกสักรอบหนึ่งฮึบ มา ยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยว เอา เหวอแล้วเหวอแล้ว อุ้ เชี่ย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 โอ้โห มานี่ โอเค ตังมาว่ะตังมาว่ะ
Meanwhile.
โอ้โหด่านนี้แล้วเหรอกูเราไม่ชอบเลยจริงๆนะ <laughs> แม่งเอ้ยขยันเลือกกันจัง นี่ตีมัน ตีส่งๆฮะเอ้ยโอ้โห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 นายกล้าตีใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยไปตีกันเองไปตีกันเองนั่นแหละไปตีกันเองเดี๋ยวเรารอวิ่งฮะ ฉันน่ะมาเพื่อเก็บตังค์เท่านั้นแหละนะ ไป โก วู้ฮู้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นกู double เลยกัน เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยตังค์ไม่ได้แล้วโมโห โอ้ย ท่าทางจะไม่รุ่งแล้วฮะตานี้ มาดิโยกใส่โยกใส่ยังไงยังไงเบคอนเบคอนเหรอ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ต่อเนื่องฮะต่อเนื่อง เดี๋ยวมึงโดดไปไหนอะ เฮ้ยโหดูมันเด้งดูมันเด้ง เชี่ยเชี่ยไม่กูว่าแม่งไม่ใช่เวลาที่จะมาเก็บตังค์เท่าไหร่นะตอนนี้ แม่งมีกี่ร้อยกูเอาไปก่อนวะ เชี่ยเอ้ยกูเข้าไม่ได้แล้ว โอเค ไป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  กี่เม็ดวะเนี่ยกี่เม็ดวะเฮ้ยเดี๋ยว เอา โหได้มานิดหน่อยก็ยังดีนะเอาละผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟมารู้สึกว่าจะลางไม่ค่อยดีอีกแล้วนะ <laughs> แหมเมื่อกี้เซิร์ฟเมื่อกี้นี่คนมันเริ่มจะน้อยนะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเก็บตังค์ได้ไม่เยอะนะ มาเรามาเล่นแบบ คนเต็มๆกันเลยดีกว่า แม่งดูเดือดเหลือเกินวะ เดี๋ยวเฮ้ยมีคนทอยเหรียญด้วยเหรอ โอ้ยโอ้โห แม่งมีคนเล่น gemtoki เป็นเพื่อนนะครับนะเฮ้ยสวัสดีนาย เอ้ยแม่งเดือดกว่าเมื่อกี้เยอะเลยเอ้ยนั่นไง <laughs> What the fuck ยังไงอะยังไงอะตาก็ต้องดูมือก็ต้องหยิบ <laughs> มือก็ต้องหยิบเจมนะครับนะ มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย ไถไปทีละนิดทีละน้อยฮะโอ้ยเหล่าปีศาจนะเหล่าปีศาจกูว่าสักพักไม่น่าจะได้เก็บตังค์ครับนะ น่าจะเก็บคนแทนนะหลังๆนี่ค่อยๆมาทีละนิดเฮ้ยเฮ้ยจะโต้กันเดี๋ยวปะเนี่ย กูจะไปเก็บตังค์ตรงนั้นเพื่อน กูจะมาเก็บตรงนี้ใจเย็นโอเค แม่งมี 2,000 เองชิบหาย อึ๊บ ตีไปโอ้โหโดนไปเหน่งๆฮะเหน่งๆฮะหัวแตกฮะ เฮ้ยแม่งทอยกูขอให้มึงออกแอลออกแอลนั่นแหละสมน้ำหน้ามึงสมน้ำหน้ากูแค้นเอานี่กูทันกูได้ตังค์
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
double ก็จะหมดแล้ว ต้องรีบนะครับต้องรีบกอบโกยจังหวะนี้รับไปก่อนไอ้หนู ยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวหูย โอ้ย มีห้าเลยนะ ยังไงอะยังไงยังไงอะเอ้ยมึงโดนกูมึงโดนกู เราจะมาบอกวิธีการหาเงินให้ไวนะครับเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ให้รู้ว่ามันหาเงินได้จริงนะเว้ยใช่ปะ เอาโอเคมาดิ 4,000 แล้วว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว มาตึงละตึงละตึงละเฮ้ย
ไพยา
โอ้ยกูรู้ทันหรอกนะ เฮ้ยโอ้โห กล้าดีอย่างนั้นเหรอ กูวิ่งต่อ เก็บตังค์ต่อ แม่งยังจะมีเวลามานั่งห่วงเงินอีกนะเนี่ยเฮ้ยเอาโดนดิโอ้โห สิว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  เยอะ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 โอ้โหเดินเลยเดินเลยหนึ่งเม็ดใจเย็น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 ค่อยๆอ้อมหลังมาอ้อมหลังช้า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  เฮ้ยเฮ้ยเพชรเราอยู่นี่นายใจเย็นเฮ้ย แม่งกูพลาดเม็ดหนึ่งเลยเฮ้ยกูแค้นเอากูแค้นเอา เฮ้ย โอ้
ฮัลโหล